พบกับผมผู้การวินัยนักคณิตศาสตร์สำเพ็งอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาเที่ยววัดเจดีย์วัดไอ้ไข่นะครับ มาเที่ยววัดเจดีย์วัดไอ้ไข่ก็เลยเกิดความคิดหนึ่งเรื่อง อยากจะฝากถึงชาวพุทธเรานะครับ พี่น้องครับ มีธรรมะหนึ่งข้อจะฝากถึงชาวพุทธนะครับ พี่น้องครับนี่คือความรุ่งเรืองของวัดไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์ยิ่งใหญ่มาก ต้องขอโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ไม่เจตนาจะล่วงเกิน แต่ต้องการจะพูดถึงธรรมะพระพุทธเจ้า ต้องการจะพูดถึงธรรมะพุทธเจ้านี่เห็นไหมครับ ความยิ่งใหญ่ศาลาก็ใหญ่ แล้วก็ข้างหน้าวัดเนี่ยก็มีรูปไก่เต็มเลย ไก่เต็มศาลาเต็มลานเลยครับ อาคารใหญ่หมด พี่น้องครับ เมื่อก่อนผมเคยพูดว่าควายพันตัวมันแพ้เสือตัวเดียวเพราะอะไร ท่านจำได้ไหมครับ ควายพันตัวมันแพ้เสือตัวเดียวเพราะอะไร วันนี้ผมก็จะพูดว่าชาวพุทธ 95%มีสิทธิ์แพ้ศาสนาอื่นเพียง 5%เพราะอะไร เพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะชาวพุทธเราเอาแต่สร้างหินปูนทราย เอาแต่สร้างหินปูนทรายใหญ่โตหมดเลย แล้วไปก็ไปปิดทองกัน ไปอมิตรบูชากัน ไปบูชาหินปูนทรายกันใหญ่ๆหมดเลยนะครับ แต่พี่น้องรู้ไหมว่า ศาสนาอิสลามเนี่ยนะเขามีศาลาหลังเดียว ศาสนาอิสลามมีศาลาหลังเดียวเขาสวดมนต์วันละ5 เวลา วันละประมาณ100 คน บางทีก็50 คน วันละ5 เวลา ท่านรู้ไหมว่าชาวพุทธมีศาลาใหญ่ๆเป็น100 หลังเป็น10 หลัง บางวันไม่มีคนมาสวดมนต์เลย ไม่มีใครมานั่งสมาธิเลยนะครับ มีแต่มาปิดทองครับหลวงท่านครับ พี่น้องครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมวิเคราะห์ว่าชาวพุทธนะ ควายพันตัวแพ้เสือตัวเดียวได้ ฉันใดฉันนั้น ชาวพุทธ 95%มีสิทธิ์เพลี่ยงพล้ำต่อต่างศาสนาต่างชาติแน่นอน ถ้าเรายังมัวแต่เล่นหินปูนทราย วัดใหญ่ๆหลายวัด มีเงินมากมาย สร้างศาลาใหญ่ สร้างวัตถุใหญ่ๆ สร้างโบราณสถานใหญ่ๆ แต่ศาลาปฏิบัติธรรมมีเป็น10 หลัง ไม่มีใครมาสวดมนต์หรือวันหนึ่งมีคนสวดมนต์ไม่กี่คน แต่ส่วนใหญ่ชาวพุทธเข้าวัดเพื่ออะไรครับ มาขอพร มาปิดทอง มาบูชาวัตถุทั้งนั้นเลย แต่อิสลามมีโบสถ์เล็กๆหลังเดียว สวดมนต์วันละ5 เวลา มาละหมาด5 เวลา มีคนมาเป็นร้อยละหมาด5 เวลา คริสเตียนได้เงินมาทำอะไรไหมครับ คริสเตียนได้เงินมาสร้างโรงเรียน สร้างโรงเรียนเซนต์โยเซฟ สร้างโรงเรียนซอนโดมินิก สร้างโรงเรียนเซนต์คาเบรียล เราจะเห็นว่าชาวพุทธเราเนี่ยใช้เงินไม่เหมือนคริสเตียน ไม่เหมือนอิสลาม คริสเตียนได้เงินมาสร้างโรงเรียน ไม่ทราบว่าโรงเรียนสารศาสตร์เอกตานี่เป็นของคริสเตียนเปล่า มีแต่รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ แต่ไปดูโรงเรียนวัดชาวพุทธลงทีครับ โรงเรียนวัดชาวพุทธมีแต่จ่อยลงจ่อยลง แต่ชาวพุทธมูลนิธิใหญ่ๆนะครับมีอาจจะล่วงเกินแต่ขอพาดพิงนะครับ มูลนิธิพระพุทธราชอาจจะมีเงินเป็นหมื่นล้าน มูลนิธิหลวงพ่อโสธรอาจจะมีเงินเป็นหมื่นล้าน มูลนิธิธรรมกายอาจจะมีเงินเป็นแสนล้าน มูลนิธิวัดโพอาจจะมีเงินเป็นหมื่นล้าน แต่ไปดูวัด ไปดูโรงเรียนวัดของไทยดิครับเป็นยังไงจอยกระจอก โรงเรียนวัดของไทย แต่ไปดูโรงเรียนวัดของคริสเตียนดิครับ ไปดูโรงเรียนวัดคริสเตียน เซนต์โดมินิกเซนต์คาเบรียล เซนต์ฟัง ไปดูได้เลย หรือแม้แต่โรงเรียนสารสาสน์เอกตาไม่ทราบเป็นโรงเรียนคริสเตียนเปล่าเขามีแต่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ คริสเตียนมีเงินสร้างโรงเรียน อิสลามมีมัสยิดหลังเดียวสวดมนต์วันละ5 เวลาวันละ100 คน แต่ชาวพุทธมีเงินเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน สร้างวัตถุใหญ่ตึกใหญ่ๆ นี่แหละครับคือคำตอบว่าทำไมควาย 1000 ตัวจึงแพ้เสือตัวเดียวทำไมชาวพุทธ 95%จึงมีสิทธิ์เพลี่ยงพล้ำต่อต่างชาติต่างศาสนาได้ วันนี้ฝากครับวัดต่างๆครับ อย่ามัวแต่สร้างวัตถุ อย่ามัวแต่สร้างวัตถุ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมได้ไหม คนมาวัดให้แยกเป็นสองทางเลย ทางซ้ายพุทธพาณิชย์ ไปบูชาวัตถุมงคล ไปกราบไหว้วัตถุมงคล ทางขวาศาลาปฏิบัติธรรม เข้ามาวัดแล้วให้เขาได้ปัญญากลับไป ให้ได้สมาธิกลับไป ได้ความสงบกลับไป มีครูสอนสมาธิประจำศาลาแต่ละหลัง ก่อนเข้าศาลาสมาธิหลวงพ่อแนะนำวิชาสมาธิพื้นฐานสัก5 นาที แล้วไปนั่งปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เข้ามาวัด มาแต่กราบไหว้วัตถุมงคล มาแต่กราบไหว้วัตถุ มาแต่ปิดทอง มากันวันละเป็นหมื่น แต่คนที่เข้ามาสวดมนต์ทำสมาธิมีไม่ถึง10 คน ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเราแพ้แน่ครับ ชาวพุทธต่อให้มี 95%เราจะแพ้ต่างชาติต่างศาสนาแน่นอน ถ้าเราใช้เงินไม่เป็นครับฝากครับ สวัสดีครับ